วันนี้เราได้ปลานิลมาหนึ่งตัว ให้เขาตัดให้เป็นชิ้นๆได้ประมาณเจ็ดชิ้น แล้วก็นำมาล้างด้วยเกลือ นะคะ ขัดเพื่อไม่ให้มันคาวนะ นอกจากเกลือป่นแล้ว เราก็จะมีเกลือ เม็ดนะคะ เกลือเม็ดเป็นเกลือทะเลเนี่ยนะคะ มาขัดเกลือนี่จะช่วย กันคาวได้ดีมากเลยนะคะเอาล้างให้สะเด็ดแล้วเสร็จแล้วก็มีมะนาวอีกหนึ่งลูกเอาบีบราดไปนะคะ เพื่อที่จะได้ เหม็นเมื่อที่ได้ความเหม็นความคาวเนี่ยจะได้หายสนิทเลยนะคะเอาล้าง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 เสร็จเนี่ยเห็นไหมคะขาวสะอาดแล้วก็พักไว้อ่าเสร็จแล้วเราก็มาเดิน ในสวนครัวแล้วซิว่ามีอะไรบ้างอ่าแล้วก็ไปเจอ ก็จะได้ใบเตยสามสี่ใบ เสร็จแล้วก็มีใบยอ แล้วก็มีใบตองค่ะ ตะไคร้ นะตะไคร้สองต้นพอแล้วนะคะอ่าแล้วทีนี้ก็ไปขุดข่าข่านี่ก็ใช้ข่าอ่อนค่ะสักหนึ่งหัวหนึ่งแง่งพอค่ะอ่าเสร็จแล้วก็นำมาล้างให้สะอาดนะคะเพราะใบอาจจะติดฝุ่นติดอะไรถึงแม้ว่าเราจะปลูกเองไม่มีสารเคมีแต่ก็มีฝุ่นมีฝนตกมาพอล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงที่จะโขลกนะคะก็จะมีหอมแดงหอมแดงใช้สามหัวกระเทียมห้ากีบนะคะแล้วก็มีข่าแง่งเล็กๆแง่งหนึ่ง แล้วก็จะมีขมิ้นชันนะคะอ่ารวมๆกันหั่นแล้วก็มีตะไคร้ อ่านะคะอาจจะมีรากผักชีเนี่ยเสร็จแล้วก็ จะเตรียมลงครกอ่าก่อนใส่ก็ใส่เกลือเม็ดลงไปเพื่อจะได้โขลกง่ายๆแหลกง่ายๆนะคะเอาเทลงไปให้หมดอ่าเสร็จแล้วก็โขลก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 เห็นไหมคะสีเหลืองของขมิ้นชันก็จะออกมาดูสีสวยเชียวนะคะเอาก็โขลกไปสักพักหนึ่งนะคะพอโขลกเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมไปคลุกอ้าวเมื่อโขลกได้ที่แล้วนะคะเราก็ตักใส่ลงในปลาเพื่อที่จะนำไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อ้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปผสมเครื่องปรุงเพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยนะคะอ้าว ก็มี ซีอิ๊วขาวลงไปหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนใส่ลงไป แล้วก็จะมีซอสนะคะมีซอสหอยนางรมอีกหนึ่งช้อน อ่าใส่ลงไป แล้วก็จะได้คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะเพื่อให้เพิ่มรสอีกนิดนึงก็มีซีอิ๊วปรุงรสอีกนิดนึงนะคะ อ่าใส่ลงไปน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนชา แล้วก็จะมีเกลืออีกครึ่งช้อนชาเล็กน้อยเพื่อลดเพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมจ้ะอ่าเมื่อใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาคลุกเคล้า ให้เข้ากับเนื้อปลานะคะเราก็จะนวดๆเบาๆบีบๆเข้าไปเพื่อให้สมุนไพรที่เราตำหรือเครื่องปรุงที่เราผสมลงไปเนี่ยมันจะได้เข้าเนื้อนะคะแล้วเราก็จะได้นำไปหมักแล้วหมักไว้สักประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ได้นะคะอ้าวนี่หลังจากเราคลุกเคล้าแล้วนะคะเราก็นำปลาที่เราคลุกเคล้ามาพักไว้ที่ครกแล้วเราก็มาจัดสมุนไพรลงในถาด ลงในถาดหรือเขาเรียกกะละมังเล็กนี่แหละค่ะอ่ามีใบตองลงล่างสุดนะคะแล้วก็จะมีใบยอเราก็มาเรียงไว้รอบๆให้เป็นกระทงใบยอเนี่ยนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็นำไอ้ ใบแมงลักนะคะจะมีใบแมงลักมีต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ แล้วก็วางลงข้างล่างนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาปลาเนี่ยค่ะเรียงเรียงไว้ข้างบนจัดให้สวยงามหน่อยนะคะ อ่าวางลงไปในนี้นะคะอ้าวราดน้ำลงไป เพื่อให้มันมีรสชาติที่เข้มข้นอร่อยกลมกล่อมนะคะอ่าทีนี้พอเราทำเรียงอะไรเสร็จเราก็จะมีการต้องพักไว้ก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะพักไว้หมักไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะคะนะเห็นไหมคะเหลืองสวยจะรอการนึ่งค่ะตอนนี้เราหมักไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะนำลงซึ้งนึ่งนะคะนึ่งนี่สักประมาณสี่สิบนาทีถึงห้าสิบนาทีเพื่อให้มันสุกเสร็จแล้วก็ตักมาค่ะให้คุณยายคุณยายชอบมากรสชาตินี้อร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์มีสมุนไพรเพียบนะคะสมุนไพรหาได้เองจากครัวเรือนเรานี่แหละค่ะอร่อยอร่อยค่ะ